อย่างคนเราเนี่ยมันยังมีความเอ็นเอียงได้ใช่ไหม ลำเอียงเพราะรักบ้างนะ เป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นคนที่เราชอบเราก็ตัดสินใจอะไรก็เอ็นเอียงแล้ว ลำเอียงเพราะชังบ้างนะพอเจอคนที่เราไม่ชอบเนี่ยเราก็เอ็นเอียงแล้ว ไม่เป็นไม่เที่ยงตรงไม่เป็นกลาง แต่ความเป็นกลางของธรรมชาตินั้นเที่ยงตรง แม่นยำเสมอ ธรรมชาติดูแลคือในสิ่งที่เรียกว่าวาระนี่อยู่ก็คือการจัดสรรตามเหตุตามปัจจัยนั่นเองนะ ไม่มีบุคคลใดไม่มีเทพเจ้าใดมาจัดให้เราหรอก เป็นเรื่องของธรรมชาติล้วนๆเลย จัดสรรตามเหตุตามปัจจัยที่เราได้ทำไว้นั่นเอง สิ่งที่ผุดขึ้นต่อหน้าต่อตาเรานั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าวาระ ทุกความคิดทุกความรู้สึกอะไรก็ตามที่เราประสบ มันคือวาระที่เกิดขึ้นนั่นเองนะไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีก็ตาม ถ้าเราไม่เข้าใจสิ่งนี้เราจะไปติดข้องกับสิ่งต่างๆเวลามันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเราก็ ใจพองหลงไปกับสิ่งดีๆแล้วก็อยากให้มันอยู่กับเราตลอดไป พอมันไม่อยู่มันเริ่มเสื่อมไปก็ เดือดเนื้อร้อนใจเศร้าโศกเสียใจ หรือเวลามีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยเราก็ติดข้องอีกแบบหนึ่งทุกข์ใจ เหมือนคนในยุคสมัยเนี้ยที่ บางคนก็บ่นเพ้อรำพันบ้างรู้สึกว่าชีวิตตัวเองอาภัพไม่ได้รับความยุติธรรมบ้างน้อยเนื้อต่ำใจบ้าง เคยมีความรู้สึกนั้นไหม รู้สึกว่าทำไมไม่ยุติธรรมเลยเนี่ย กับอีกคนทำไมได้ดีเหลือเกินเนี่ยเรานี่โอ้โหมันจมดิ่งเหลือเกินเนี่ย ตีโพยตีพายนะ ก็เพราะว่าเราไม่เข้าใจสิ่งเนี่ยกลไกธรรมชาติที่เรียกว่ากฎของกรรมที่เรียกว่าวาระที่ธรรมชาติจัดสรรอยู่ ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของเรามันก็มีเหตุให้เคลื่อนเข้ามา ทุกคนที่จากไปในชีวิตของเรามันก็มีเหตุให้จากไป ทุกสรรพสิ่งมันก็เป็นเช่นนั้นเอง เราอยากจะให้สิ่งนี้มันเกิดถ้ามันไม่มีเหตุเกิดมันก็ไม่เกิด เราอยากจะให้สิ่งนี้มันจากไปมันดับไปถ้ามันไม่มีหมดเหตุให้ดับไปมันก็ไม่ดับไป ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องของวาระเนี่ยเราจะติดข้องกับสิ่งต่างๆในโลกติดข้องกับเหตุการณ์ติดข้องกับอดีตติดข้องกับอนาคต แล้วก็ติดข้องกับตัวเองเนี่ยแหละว่ามันไม่ได้เป็นไปตามใจของเรา เพราะว่ามันเป็นไปตามวาระของธรรมชาตินั่นเอง แท้ที่จริงแล้วอดีตก็ดีอนาคตก็ดีล้วนเป็นสิ่งมายา ของจริงก็คือสิ่งที่เรียกว่าปัจจุบันธรรมต่างหาก สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือปัจจุบันธรรมนั่นเอง ว่าท่านทั้งหลายกำลังทำอะไรอยู่ ที่นี่เดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นน่ะ เคารพต่อวาระของธรรมชาติ ยอมที่จะปล่อยวางอดีต ยอมที่จะปล่อยวางอนาคต อยู่กับปัจจุบันธรรม ให้ต่อ